สวัสดีครับทุกคน ถ้าการผจญภัยของลูฟี่ คือการตามหาความฝัน ศึกสุดท้ายของเขาอาจเป็นการท้าทายท่านอิม ผู้ที่อยู่เหนือสุดของโลก แล้วการต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงอย่างไร การปะทะกันของเทพเจ้าที่เดิมพันด้วยชะตากรรมของทั้งโลกกำลังจะเริ่มขึ้น และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ต่อไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ลูฟี่ปะทะท่านอิม อาจกลายเป็นการต่อสู้แห่งเทพเจ้าในมหากาพย์บทสุดท้ายของวันพีซสถานะของท่านอิมในฐานะตัวร้ายยังคงเป็นปริศนา เนื่องจากยังมีตัวละครอื่นๆ ที่มีบทบาทคู่แข่งไม่แพ้กัน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ท่านอิมโดดเด่นอาจเป็นพลังจากผลปีศาจอันลึกลับ ที่ทำให้เขากลายเป็นคู่ปรับโดยตรงกับลูฟี่นำไปสู่การเผชิญหน้าระดับตำนาน จากเหตุการณ์บนเกาะเอ็กเฮดมีการบ่งบอกว่า ท่านอิมอาจมีความสามารถในการถ่ายทอดพลังให้ผู้อื่น ซึ่งคนที่ได้รับพลังนี้สามารถแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ และถูกขนานนามว่าเป็นดาวแห่งหายนะ ทำให้พลังของท่านอิมดูคล้ายกับเทพแห่งดวงดาวในศาสนาชินโต เทพแห่งสวรรค์ที่เป็นศูนย์กลางการหมุนเวียนของดวงดาวทั้งหลาย การวิเคราะห์ผลปีศาจและพลังของท่านอิม ในตอนเกาะเอ็กเฮดของวันพีซเซนเจกาเซียแซตเติร์นเดินทางมายังเกาะเอ็กเฮดพร้อมนายทหารกองทัพเรือ โดยมีเป้าหมายหลักคือกำจัดดร.เวก้าพัง เพื่อป้องกันไม่ให้การทดลองของเขาสั่นคลอนชื่อเสียงของรัฐบาลโลก เมื่อถึงเกาะแซตเติร์นลงสู่สนามรบด้วยตัวเอง พร้อมใช้พลังจากผลปีศาจเผยร่างที่แท้จริงอันน่าสะพรึงกลัว ซึ่งมีต้นแบบจากสัตว์ในตำนานกิวกิต ความสามารถนี้ยังเผยให้เห็นถึงความเป็นอมตะของเขาอีกด้วย หลังการสังหารดร.เวก้าพัง ความลับในอดีตถูกเปิดเผยผ่านการถ่ายทอดสด ในช่วงนี้แซตเติร์นได้อัญเชิญ5ผู้เฒ่าที่เหลือ ผ่านวงแหวนสำหรับการอัญเชิญ ทว่าผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามแผน เมื่อกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางสามารถหลบหนีได้สำเร็จ และแผนการของ5ผู้เฒ่าก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ท้ายที่สุด ท่านอิมลงโทษแซตเติร์นด้วยการสังหารเขา เนื่องจากความล้มเหลวในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนเกาะเอ็กเฮดของวันพีซบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกลับระหว่าง5ผู้เฒ่าและท่านอิม ซึ่งอาจเป็นผู้มอบพลังให้พวกเขา ความสามารถในการถ่ายทอดพลังนี้อาจเป็นแก่นแท้ของผลปีศาจที่ท่านอิมครอบครอง ยิ่งไปกว่านั้น การที่ท่านอิมสามารถกำจัดผู้รับใช้ที่จงรักภักดีอย่างแซตเติร์นได้ ยิ่งตอกย้ำว่าเขามีอำนาจควบคุมชีวิตของผู้ที่ได้รับพลังจากตน หากวิเคราะห์ลึกลงไป ผลปีศาจของท่านอิมอาจเกี่ยวข้องกับอามัสึมิกาโบชิ เทพแห่งดวงดาวและความหวาดกลัวในศาสนาชินโต เทพองค์นี้ขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมวัตถุท้องฟ้าเช่น ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีและดาวเคราะห์อื่นๆ ซึ่งคล้ายกับการที่ท่านอิมมอบพลังให้5ผู้เฒ่าที่ถูกเปรียบเป็นวัตถุท้องฟ้า แนวคิดนี้ยังเชื่อมโยงกับสถานะของท่านอิมในฐานะผู้แอบอ้างที่แฝงตัวอยู่เบื้องหลังรัฐบาลโลก คล้ายกับลักษณะกบฏของอามัตสึมิกาโบชิ นอกจากนี้เมื่อเปรียบเทียบกับลูฟี่ ผู้ครอบครองผลปีศาจนิกะ ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งดวงอาทิตย์ ท่านอิมก็อาจเป็นตัวแทนแห่งดวงดาวอื่นๆ ที่อยู่ในความมืด การปะทะกันระหว่างลูฟี่และท่านอิม จึงอาจเป็นการปะทะเชิงสัญลักษณ์ระหว่างแสงสว่างและความมืด หรือการต่อสู้ระหว่างเทพแห่งดวงอาทิตย์กับผู้ควบคุมดวงดาว ในมหากาพย์บทสุดท้ายของวันพีซ ทฤษฎีนี้แม้จะมีจุดอ่อนเมื่อเทียบกับเนื้อหาในวันพีซแต่แรงบันดาลใจจากอามัตสึมิกาโบชิก็ให้เบาะแสที่น่าสนใจ โดยตำนานเชื่อมโยงเทพองค์นี้กับดาวศุกร์ซึ่งเปลี่ยนจากดาวรุ่งอรุณเป็นดวงดาวแห่งความหวาดกลัว หากเปรียบเทียบกับเซนนาสจูโร่หนึ่งในห้าผู้เฒ่า การเชื่อมโยงกับดาวศุกร์อาจบ่งบอกว่าเขาคือผู้เฒ่าที่แข็งแกร่งที่สุด ด้วยสถานะที่สะท้อนถึงพลังอำนาจและความน่าเกรงขาม ซึ่งเหมาะกับบทบาทการปกป้องความลับของรัฐบาลโลก เพื่อนๆคิดยังไงกับศึกสุดท้ายกำลังจะระเบิดลูฟี่ปะทะท่านอิม การต่อสู้แห่งเทพเจ้าที่จะสะเทือนทั้งโลก มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ